วันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมโคกหนองนาค่ะ เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 58 ตารางวา อยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ห่างจากถนนคอนกรีตเส้นนี้เพียง 20 เมตรเท่านั้น ผังที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยม ติดคลองซอย 2 ด้าน ติดถนนสาธารณะ 2 ด้านค่ะ ที่ดินเป็นแปลงตรงที่ดินชี้อยู่เลย ที่อยู่ในเขตชลประทานนะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข 4024 ค่ะ เพียง 250 เมตรเท่านั้นนะคะ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านเลย ฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะ ตรงนี้ติดถนนสาธารณะ แล้วก็ติดคลองซอยเส้นนี้ค่ะ กว้างอยู่ที่ 82 เมตรเลย ส่วนฝั่งทางทิศเหนือนะคะ ก็ติดกับคลองซอย ติดกับถนนสาธารณะนะคะ กว้างอยู่ที่ 96 เมตรค่ะ บรรยากาศดี วิวภูเขาสวยภายในที่ดินนะคะ ขุดโคกหนองนาล่องสวน ปลูกต้นไม้มีศาลานั่งเล่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศดีอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ ใกล้กับร้านอาหารครัวลุงลงนะคะ เพียง 1.3 กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนตรงที่ดิมชี้อยู่ค่ะ ถมที่ไว้ให้สร้างบ้านเป็นที่เนินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็มีร่องสวน มีบ่อบัวนะคะ ปลูกต้นไม้ไว้เต็มพื้นที่เลย ท่านใดที่กำลังมองหาโคกหนองนาลักษณะนี้อยู่ ไม่ต้องเสียเงินทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เราทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมสร้างบ้านได้เลยค่ะ วิวภูเขาสวยอากาศดีอยู่ในเขตชลประทาน รอบๆที่ดินนะคะ ก็เป็นที่นา แล้วก็เป็นบ้านของชาวบ้านค่ะ การเดินทางสะดวกสบายหาของทานสะดวกสบายเลย จากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะ เข้ามายังที่ดินนะคะ เพียง 85 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็มีบ่อน้ำนะคะ มีร่องสวนไว้เรียบร้อยแล้ว มีน้ำลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะว่าที่ดินเราอยู่ในเขตชลประทานนะคะ จากที่ดินไปยังวัดเขาช่องพานถ้ำค้างคาวร้อยล้านค่ะ เพียง 8.3 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดนส4จขุดแดงนะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายของที่ดิน ขุดร่องสวนไว้ล้อมรอบที่ดินเลย วิวภูเขาสวยอากาศดีมากๆ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเป็นโคกหนองนาลักษณะนี้อยู่ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมสร้างบ้านได้เลย ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อยเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างของที่ดินก็เป็นร้านอาหารร้านกาแฟด้วย การเดินทางสะดวกสบาย อากาศดีวิวเขาสวยมากๆเลยค่ะ